ในสังคมที่ทุกคนใช้ชีวิตกันด้วยความเร่งรีบ เพื่อให้ทันต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก้าวแรกของลูกสำคัญเสมอค่ะ เมื่อใครหลายคนไม่รู้จะให้ลูกไปเรียนที่ไหน คำถามต่างๆ จึงเกิดขึ้นในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างมากมาย ไม่รู้ลูกเรียนแล้วจะเป็นอย่างไรโตขึ้นจะใช้ชีวิตไปทางไหนคุณภาพชีวิตลูกจะเป็นอย่างไร คุณลืมคำถามเหล่านี้ไปได้เลย เพราะที่นี่อนุบาลโชคชัยชัยพฤกษ์เรามีคำตอบให้กับอนาคตของลูกคุณ แต่เอ๊ะ เราลืมอะไรกันไปหรือเปล่า ยังมีอีกหลายครอบครัวที่เข้าไม่ถึงเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่อยากจะให้ลูกได้เรียนโรงเรียนดีๆ เหมือนอย่างกับครอบครัวนี้ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรดีล่ะ
แม่หมอเจ้าค่ะ วันนี้อีสัน มาหาแม่หมอ ลูกจะเข้าโรงเรียนไม่รู้จะเข้าโรงเรียนไหนก็แม่หมอ ช่วยข้าด้วยนะคะเจ้าค่ะ
เรื่องแค่นี้ก็มาหาข้านู่น ต้องอยู่ในถังน้ำมนต์
โรงเรียนลูกอีฉันอยู่ในถังน้ำมนต์เลยเจ้าค่ะ
มาเริ่มก้าวแรกในโรงเรียนอนุบาลโชคชัยชัยพฤกษ์กันดีกว่าค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมโรงเรียนอยู่ในหมู่บ้าน เพราะดวงใจของพ่อแม่ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ที่บ้านหลังนี้ทำให้การเรียนดูเป็นเรื่องสนุกกับหลักสูตรที่มุ่งเน้นเด็กเป็นสำคัญ เล่นอย่างมีความหมายกับกิจกรรมที่หลากหลาย ชอบเรียนอะไรต้องได้เรียน อยากเล่นอะไร เราให้เล่น ที่นี่เราให้เด็กได้เรียนรู้กับอุปกรณ์จริง สถานที่ก็จริง ทดลองกันจริง ๆ เพื่อให้เด็กๆทุกคนได้รู้ลึกรู้จริง ภาษาต่างประเทศเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ เพราะที่นี่เราให้เด็กทุกคนได้สัมผัสกับเจ้าของภาษา ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ เรียนรู้ผ่านกิจกรรมและเทศกาลต่างๆ ฟัง พูด อ่าน เขียน กับเจ้าของภาษาจริง ๆ ไปเลยค่ะ และที่นี่เรามีห้องเรียนรู้ที่ได้รับมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด มีไว้สำหรับเด็กๆ ที่อยากจะค้นคว้าเพิ่มเติมจากในห้องเรียนค่ะ หรือน้องๆ หนูๆ คนไหนอยากจะเล่นตามจินตนาการ เรามีห้องพัฒนาศักยภาพไว้บริการเด็กๆ ทุกคนเลยค่ะ ทุกวันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญกับชีวิตเราเป็นอย่างมาก เด็กๆ ทุกคนต้องก้าวตามให้ทันนะคะ โรงเรียนของเราจึงให้เทคโนโลยีเข้าไปอยู่ในทุกๆ กิจกรรม ให้เด็กได้เรียนรู้และเท่าทันต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะจินตนาการสำคัญที่สุด เราจึงให้เด็กได้สร้างสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่ มีครูเฉพาะสาขาไว้ต้อนรับความฝันของน้องๆทุกคนค่ะ เมื่อสิ่งที่ฝันเป็นจริงได้เสมอ เมื่อสิ่งที่คิดได้ลงมือทำ เมื่อดนตรีเริ่ม เราจะสนุกไปพร้อมกัน หรือน้องๆ หนูๆ คนไหนที่รักในการเต้น และชื่นชอบการกล้าแสดงออกต้องยกให้ที่นี่เลย เพราะว่าเรากวาดรางวัลระดับประเทศมาอย่างมากมาย ตอนนี้เทรนด์การทำอาหารกำลังมา อยากเป็นเชฟเด็กๆ ต้องได้เป็น ฝึกการทำอาหารทั้งคาวและหวาน และฝึกตกแต่งจานตามสไตล์ของตนเอง เรียนอย่างจริงจัง เล่นให้เต็มที่ เสริมสร้างพัฒนาการทั้ง 4 ด้านให้กับเด็กๆ สติปัญญาต้องเกิด ร่างกายต้องแข็งแรง สังคมต้องมี และอารมณ์ต้องดี น่ารักอ่ะ การเรียนรู้นอกห้องเรียนก็สำคัญไม่แพ้กัน เราจึงพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในโลกกว้าง หาประสบการณ์ที่แปลกใหม่ สร้างความสนุกสนานในการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ ส่งเสริมเด็กเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศ และคว้ารางวัลมาอย่างมากมาย เพิ่มประสบการณ์และโอกาสการเรียนรู้ให้กับชีวิต กิจกรรมก็มุ่งเน้น วิชาการก็มุ่งมั่น นักเรียนของเราจึงสามารถสอบเข้าศึกษาต่อระดับประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนในเครือสาธิต เครือคาทอลิก และโรงเรียนชั้นนำได้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าลูกของคุณจะโต หรือจะเล็กแค่ไหน ก้าวแรกของลูกสำคัญเสมอ มาให้เราดูแลนะคะ